ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ค่ะ
แขกรับเชิญคนต่อไปครับหนุ่มหล่อไฟแรงของเราวิ่งงานเก่งมาก หนิงเวลาเข้ามารายการของเรานะ
โหหนิงชอบมาก
เราสองคนเนี่ย
ไม่ต้องทำงาน
ไม่ต้องพูดเลย
ใช่
เดี๋ยวพี่จะไปนอนอยู่ข้างโซฟานี่แหละ
แต่ว่าจริงๆ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะ ติดตามดีๆ เพราะแขกรับเชิญคนนี้นะ มาทุกครั้งเอาโปรดีๆ มาให้เราทุกครั้งเรียกได้ว่าเป็นโปรจัดเต็มมากๆต้อนรับพี่ปอค่
อ่ะ คุณปอภาคภู
สวัสดี
ะ
มิสวัสดี
ครับพี่หนิงครับสวัสดีพี่พีเคครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ไปนอนแล้วนะ
นอนเลยนะครับนอนเลยอะเมื่อกี้ทิ้งคำถามว่ายังไงนะครับ
เออ ที่คำถามไว้
เขาคบ
ครับ
ว่า
กันจริงไหมหรือคบกันเพื่อคู่
อ่าโอ
เออ
จิ้น
้คำถามเด็ดเลยนะเป็นคำถามไฮไลท์ประจำวันนี้เลยนะแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนครับเดี๋ยวช่วงหน้ามีคำตอบเนาะ
ใช่ ครับผม
เออ
แต่ตอนนี้ขออนุญาตขายของให้พี่พีเค
เออ
แล้วก็พี่หนิงพักไปหนึ่งนะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับจริงพี่พีเคแซวผมอย่างเข้ารายการว่าเฮ้ยครั้งที่แล้วบอกว่ามาครั้งสุดท้ายเนี่ย
ใช่
พอดีมีคน request มาว่าขออีกสักครั้งหนึ่งแล้วทีมงานก็เลยว่าเฮ้ยพอดีวันนี้มีคิวว่างก็เลยให้มาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อืม
อืม
เป็นโปรที่ขายดีที่สุดในช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วจริงๆเราจัดตั้งแต่ยี่สิบสามละ
ค่ะ
ครับ
ยี่สิบสามเจอพี่พีเคพี่เคว่าเฮ้ยถ้ามาครั้งสุดท้ายต้องทิ้งทวนดีๆนะ
ใช่
แต่พอมาวันนี้ทีมงานบอกว่าเฮ้ยมันมีคิวว่างหนึ่งคิวขออนุญาต
ค่ะ
ทิ้งทวนอีกสักหนึ่งรอบได้ไหม
ได้
อ่ะถามแบบนี้ครับปกติเวลาซื้อคอลลาเจนจะถามพี่หนิงถามพี่พีเคทุกครั้งอ่ะกระป๋องหนึ่งเป็นพัน
อ่า
อืม
หลักพันบาทเวลาคุณซื้อต่อกระป๋องเนาะไซส์นี้คือ
อืม
หนึ่งแสนสองหมื่น มิลลิกรัมกินได้ประมาณหนึ่งเดือนเนาะดูแลกระดูกข้อต่อผมผิวเล็บวันนี้ให้จ่ายพันหนึ่งเท่าเดิมแต่ไม่ให้กระป๋องหนึ่ง
อืม
ยืนหยัดว่าให้โปรนี้ครับขออนุญาตเบิกของเข้ามาเลยครับแปลว่าวันนี้ใครดูคุยแซ่บโชว์เนาะใครกำลังฟุ้งกลิ่นความรักอยู่เนาะ
อ่า
อืม
ให้แบบนี้ครับ หนึ่งพัน บาทเท่าเดิมขออนุญาตเนี่ยให้หนึ่งกระป๋องครับให้สองกระป๋องกินได้สองเดือนครับให้สามกระป๋องกินได้สามเดือนครับและให้คอลลาเจนสี่กระป๋องกินได้สี่เดือนอยู่ในงบพันหนึ่งครับ
โอ้โห ครับ
ไม่พอครับขออนุญาตเบิกของเข้ามาอีกครับในงบพันหนึ่งเท่าเดิมนะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มครับพี่หนิงครับให้ถั่งเช่าเพิ่มอีกหนึ่งกล่อง
โอ้โห
ให้ถั่งเช่าเพิ่มอีกสองกล่อง
โอ้โห
ให้ถั่งเช่าเพิ่มอีกสามกล่อง
โห
โอ้โห
ให้ถั่งเช่าเพิ่มอีกสี่กล่อง
โอ้โห
และให้ถั่งเช่าเพิ่มอีกห้ากล่อง
โอ้โห
ในฐานะที่วันนี้พี่หนิงมาเจอพอดีวันก่อนพี่พีเคเห็นโปรนี้แล้ว
ใช่
พี่หนิงเห็นโปรนี้แล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเก้าชิ้นจ่ายแค่พันเดียวครับ
ฮะเก้าชิ้นพันเดียว
เนี่ยหมดเนี้ยพันเดียวจริงๆครับ
ตกชิ้นละร้อยนิดๆเหรอ
ถูกต้องครับแค่นั้นจริงๆ
ส่งฟรีอีกเหรอ
ส่งฟรีได้ครับ
โอ้โห
เป็นยังไงพี่หนิง
จัดไปเลยค่ะรีบๆ
อ่ะจัดไปเลยอ่ะ
เนอะ
เนอะรีบๆเลยนะ
พี่พีเคย้ำอีกทีหนึ่งหน่อย
ก็ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วที่ขายดีมากเราก็นึกว่าจะ
อ่า
ครับ
หมดแล้วไงวัน
อ่า
ใช่ครับ
นี้โผล่มาอีกทีนะ
พอขออีกหนึ่งที
อ่า
ได้
อย่าท่านผู้ชมแบบนี้ครับในงบ หนึ่งพัน บาทปกตินะเต็มที่ได้คอลลาเจนประมาณกระป๋องหนึ่งกินได้ประมาณหนึ่งเดือนเนาะวันนี้พันหนึ่งครับคุณได้คอลลาเจนทั้งหมดสี่กระป๋องครับแถมถั่งเช่ากินฟรีอีกห้ากล่องและบริการส่งฟรีทั่วประเทศเนาะและจุดเด่นความแตกต่างของเราคือหนึ่งทำไมขายราคานี้ได้ทุกคนจะมีคำถามเสมอเวลาผมมาในรายการหมดท่านผู้ชมวันนี้ครับผมมาในนามของโรงงานโรงงานคือในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัด
ค่ะ อ่า อืม
อืม
มหาชนย้ำว่าเป็นมหาชนแปลว่าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์
อืม
น้อยครั้งที่จะเห็นโรงงานมาขายของบนหน้าจอเองนี่คือหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ร้านค้ามาขายของบนหน้าจอเองและของที่หยิบมาฝากทุกครั้งเป็นของที่วางตามร้านสะดวกซื้อเอาเฉพาะของแถมก่อนตัวนี้คือถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีครับจุดเด่นตัวนี้คือวางจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นบอกอยู่เสมอว่าอาหารเสริมอะไรก็ตามที่ไปขายในเซเว่นอ่ะค่อนข้างยุ่งยาก
อืม อืม
จริง
โรงงานมาตรฐานต้องสูงสินค้ามาตรฐานต้องสูงครับแต่ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตัวนี้วางจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นหนึ่งกล่องราคาที่เห็นบนหน้าจอครับสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
จริง
บาท ตีกลมๆคือ ห้าร้อย บาท
จริง
แล้วพอเป็นทิ้งทวนอ่ะเรากล้าให้คือ หนึ่ง กล่อง สอง กล่อง สาม กล่อง สี่ กล่อง ห้า กล่อง แล้วทีมงานเชิญมาออกอีกครั้งหนึ่งคือ
โห
เราก็แถมเหมือนเดิมคือ ห้า กล่องกินฟรี ห้า เดือนเกือบ สองพันห้าร้อย บาทเฉพาะถั่งเช่าโทษนะ
อืม
คุณไปซื้อเองอ่ะพันหนึ่งเต็มที่คุณได้แค่สองกล่อง
อืม
อ่า
แต่คุณซื้อบนหน้าจอวันนี้ถั่งเช่าคุณได้แถมนะห้ากล่องกินฟรี ห้า เดือน
อ่า
และเฉพาะตัวคอลลาเจนกระป๋องเงินตรานัดจุดเด่นก็คือปกติวางจำหน่ายตามบูธวัตสัน ซี เจ Big C Lotus เนี่ย สี่กระป๋องพันคุณไปคำนวณได้เลยยังไงก็ไม่ได้
อืม
อืม
แต่วันนี้ สี่ กระป๋องพันส่งฟรีและแถมถั่งเช่ากินฟรีอีก ห้ากล่องเนาะ
ค่ะ
อืม
และเฉพาะตัวคอลลาเจนของเราจุดเด่นคือดูแลทั้งกระดูกข้อต่อผมผิวเล็บ ครบจบโดยที่ไม่ต้องกินแยก และตอนนี้ยังเสริมโปรไบโอติกเข้าไปในคอลลาเจนโปรไบโอติกปกติเจอที่ไหนครับนมเปรี้ยวกับโยเกิร์ตวันนี้
อืม
อ่า
จัดโปรหนักๆให้อีกสักครั้งหนึ่งครับพันหนึ่งเก้าชิ้นบริการส่งฟรีครับไปดูโปรรอบที่หนึ่งพร้อมกันทั่วประเทศครับทุกท่านครับวันนี้ใครที่เปิดนะครับในเสริมคุยแซ่บโชว์และเปิดช่องวันอยู่เนี่ยโปรตามที่เห็นบนหน้าจอพี่เค หนึ่งพัน บาทครับได้คอลลาเจนสี่กระป๋องครับและแถมถั่งเช่าอีกห้ากล่อง
อืม
โปรนี้คือกินได้เก้าเดือนเต็มๆเนาะตีง่ายๆครับปีนี้ทั้งปีคุณไม่ต้องซื้อของอะไรเพิ่มอีกแล้วนะครับคอลลาเจนสี่กระป๋องกินได้สี่เดือนครับกระดูกข้อต่อผมผิวเล็กครับถั่งเช่ากินฟรีอีกห้ากล่องเส้นนี้คือเก้าชิ้นกินได้เก้าเดือนจ่ายแบงค์พันไปเดียวครับเบอร์อยู่บริเวณด้านล่างจอครับศูนย์สองครับศูนย์สองหก
อ่า ค่ะ
ห้าแปดแปดแปดย้ำนะครับงบ หนึ่งพัน บาทพี่พีเคพี่หนิงคือคุณจ่ายแค่นี้คุณได้คอลลาเจนสี่กระป๋องครับให้ถั่งเช่าอีกห้ากล่องเส้นนี้คือเก้าชิ้นกินได้เก้าเดือนเต็มๆครับจ่ายแบงค์พันไปเดียวครับเบอร์อยู่บริเวณด้านล่างจอครับศูนย์สอง
ค่ะ
ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปดย้ำครับหมดหน้าจอคือพันหนึ่งครับได้คอลลาเจนสี่ได้ถั่งเช่าห้า เก้าชิ้นกินได้เก้าเดือนเต็มๆแบงค์พันไปเดียวครับศูนย์สอง ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปดย้ำครับศูนย์สอง ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปดครับพี่เคจ้องหน้านี่ผมเขินเลยนะ
ไม่จะบอกว่าไม่จะบอกว่าจะบอกว่านี่คือนี่คือสินค้าคุณภาพนะเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเพราะเราอยู่ด้วยกันมานานรู้จักกันมานานใช่ไหม
ครับผมแอบเขินครับผม ครับ อยู่ด้วยกันนานนานนานครับ
โนวาเนี่ยเขาคว้ารางวัลมาเยอะมาก
เยอะมาก
มีอะไรบ้างนะ
เอาเฉพาะรางวัลนะเอาตัวถั่งเช่าก่อนคือจริงๆอ่ะถั่งเช่าตัวนี้เอาไปขายคุณไปซื้อเองอ่ะยังไงก็คุ้มอ่ะ
ค่ะ
อืม
เคยพูดเล่นในรายการเลยว่าโทษนะถ้าคุณซื้อไปขายอ่ะโปรนี้ไงคุณก็ได้กำไร
อ่าใช่
เมื่อกี้พี่พีเคถามว่าแล้วรางวัลมีอะไรบ้างเอาอย่างแรกก่อนการที่เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ได้อ่ะมันต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานทุกอย่างโรงงานบริษัทและสินค้า
อืม
อืม
แล้วตัวรางวัลเฉพาะตัวสินค้าอย่างถั่งเช่าตัวนี้มีรางวัลการันตีเฉพาะร้านวสันต์เนาะให้รางวัลสินค้าขายดีคือสี่ปีซ้อน
โอ้โห
ใช้คำว่าสี่ปีซ้อนเพราะอะไรครับคนซื้อซ้ำคนซื้อกลับคนซื้อซ้ำคนซื้อกลับแล้วก็พ่วงด้วยรางวัล
อืม ค่ะ
Top Brand Award Asian Top Quality Award แล้วก็
เออ
Product of the Year แล้วก็รางวัลขายดีจากวัตสันโดยตรงอีกสี่ปีซ้อน
อืม อืม
หกสาม
เออ
หกสี่ หกห้า หกหกแล้วท่านผู้ชมครับขอราคาขึ้นมาอีกหนึ่งรอบถ้าท่านผู้ชม
ค่ะ
walk in ไปซื้อถั่งเช่าตัวที่ผมเอามาแถมอ่ะมันได้ครับหนึ่งกล่องคือสี่เจ็ดห้าไปซื้อเซเว่นเลยง่ายสุดแล้วสองกล่องคือเกือบพันหนึ่งแต่วันนี้คุณจ่ายพันหนึ่งอ่ะได้คอลลาเจนสี่ได้ถั่งเช่าอีกห้ากล่องแล้วถั่งเช่าตัวนี้ช่วยอะไรครับใครที่อายุเยอะนอนหลับไม่ลึกพักผ่อนไม่เพียงพอตื่นเช้ามาไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเปร่าตัวนี้ช่วยได้
ค่ะ
อืม
และตัวนี้ยังผสมมัลติวิตามินบีคือบำรุงสมองช่วยเรื่องความจำอีกด้วยแถมให้ทั้งหมดห้ากล่องกินฟรีห้าเดือน
อืม ค่ะ
และจุดเด่นของคอลลาเจนของเราแตกต่างจากแบรนด์ทั่วไปคือปกติคอลลาเจนครับ เวลากินกระดูกสูตรดูแลกระดูกข้อต่อต้องกินอีกประเภทหนึ่งสูตรดูแล
ค่ะ
อ่ะใช่มันจะมีแยกกัน
ผิวพรรณ แยกแยกกันแยก
ค่ะ
แยกกันหมด
กันแยก part กันแต่กระป๋องเงินตอนนั้นเราแก้ไขปัญหาตอนนั้นคือรวบจบ
อืม
รวบจบหมายความว่าคุณดูแลทั้งกระดูกข้อต่อผมผิวเล็บเลยเพราะเรากล้าใส่ทั้งไดเปปไทด์และไตรเปปไทด์รวมถึง
ค่ะ ค่ะ
type two และแคลเซียมคือดูแลกระดูกข้อต่อผมผิวเล็บครบจบโดยที่ไม่ต้องกินแยกวัน
อืม
อ่า
นี้ให้สี่กระป๋องพันและแถมถั่งเช่าอีกห้ากล่องอ่ะไปดูโปร
สุดยอด
เดี๋ยวพี่ปอพี่ปอยังพูดไม่จบ
รอบที่สองครับ
มันยังมีโปรไบโอติกอีกด้วยนะ
ใช่ไหมครับ มีโปรไบโอติกฮะนี่พี่หนิงเนี่ยทักมาว่าจะบอกรอบหน้าแต่พี่หนิงทักมาก็บอกใครกินกระป๋องเงินที่เห็นโปรบนหน้าจอเพิ่มโปรไบโอติกเข้าไปด้วย
อ่า ใช่ไหม อ่า
โปรไบโอติกปกติต้องกินอะไรครับกินนมเปรี้ยวกับกินโยเกิร์ตแต่วันนี้ใส่ไว้ในคอลลาเจนเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม
เอาง่ายแบบนี้ครับพันหนึ่งครับได้ทั้งหมดเก้าชิ้นประกอบไปด้วยครับได้คอลลาเจนสี่กระป๋องกินได้สี่เดือนครับกระดูกได้ข้อต่อได้ผมได้ผิวได้เล็บได้เมื่อกี้พี่หนิงทักมีโปรไบโอติกคือช่วยระบบย่อยไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่กระป๋องพันยังไงก็คุ้มแต่แถมถั่งเช่าอีกห้ากล่องมันคุ้มกว่า
อืม
ค่ะ
ใครสนใจแบงค์พันไปเดียวครับเบอร์อยู่บริเวณด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับงบ หนึ่งพัน บาทได้เก้าชิ้นเนาะได้คอลลาเจนสี่ได้ถั่งเช่าห้าใครสนใจย้ำเบอร์ครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดและย้ำว่าโปรเนี้ยบริการส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้อ่ะก่อนเปิดโปรอีกหนึ่งรอบผมย้ำนะคอลลาเจนกระป๋องเงินตอนนั้นคือได้ทั้งกระดูกข้อต่อผมผิวเล็บครบจบโดยที่ไม่ต้องกินแยกและ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เมื่อกี้พี่หนิงทักก็คือเสริมด้วยโปรไบโอติก
ค่ะ
โปรไบโอติกคือปกติคุณต้องกินนมเปรี้ยวคุณต้องกินโยเกิร์ตวันนี้เราใส่โปรไบโอติกไว้ในคอลลาเจนแล้วและวันนี้ขายสี่กระป๋องพันแล้วแถมถั่งเช่าให้กินฟรีอีกห้ากล่องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูโปรรอบสุดท้ายพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับนี่คือการขึ้นโปรรอบสุดท้ายเนาะอีกสามสิบวินาทีครับ
สามสิบปี
หนึ่งพัน บาทก่อนเอาง่ายนะจ่ายพันหนึ่งมาส่งฟรีนะได้คอลลาเจนสี่ได้ถั่งเช่าห้าใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับงบพันหนึ่งครับได้คอลลาเจนสี่กระป๋องกินได้สี่เดือนครับกระดูกข้อต่อผมผิวเล็บและเพิ่มโปรไบโอติกครับถั่งเช่ากินฟรีอีกห้ากล่องนี่คือ budget พันหนึ่งนะคุณได้ของถึงเก้าชิ้นแต่ใครเบิ้ล
ค่ะ
หนึ่งพัน สองชุดขวามือมีของแถมให้ด้วย
อ่า
หนึ่งชุด หนึ่งพัน สองชุดมีของแถมผมย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายนะครับศูนย์ สองครับศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดโปรนี้บริการส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางได้กับโปรโรงงานมาขายของเองครับ
อ่าค่ะ
ย้ำอีกทีนะศูนย์สอง
ย้ำค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้าแปดแปดแปดนะครับทั้งทั้งเซ็ตบนโต๊ะยกเว้นโต๊ะสีทองเนี่ยนะทั้งโต๊ะเลยนะแค่
ห้าแปดแปดแปดครับ ครับผม เนี่ย
หนึ่งพันเดียว
หนึ่งพันเดียวพันเดียวครับ
แล้วแล้วก็ถ้าเกิดสั่งเป็นสองเซตเนี่ยมีของแถมให้อีกเยอะเลย
อ่า
เยอะเลยครับเฉพาะวันนี้
อ่าเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
ไม่แปลกใจว่าทำไมโนวาถึงถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้ยินดีด้วยนะ
ขายดี ใช่ครับผม ขอบคุณครับพี่บีครับ
อ่า ศูนย์สอง ศูนย์สองหกห้าแปดแปดแปดขอบคุณพี่
ศูนย์สองหกห้าแปดแปดแปดขอบคุณ
คุณ
ปอค่
ครับขอบคุณพี่พี
ปอขอบคุณนะ
ะขอบคุณ
เคครับขอบคุณพี่หนิง
ขอบคุณครับเอ้า
ค่ะ
ครับ
พักกันสักครู่กับคำถามที่คาใจทุกคนอยู่เดี๋ยวมาฟังกันครับที่คุยแซ่บโชว์
ค่ะ ค่ะ
อุ๊ยตายกล้องเออดูคุยแซ่บโชว์จบแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด
Subscribe ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ <laughs> กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ ไป
ฮะ